ควันหยังล่ะเจ๊
โอ้ย ควันอัน ควันปลาดุกแหม บ่าวเฒ่า
ควันฟุ้งพี่น้อง ควันฟุ้ง บรรยากาศกับฝนตกเด้อท่านผู้ชมเด้อ
ฟุ้งตัว
นึกว่าควันหยังพี่น้อง <laughs> สวัสดีท่านผู้ชม สวัสดี FC แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่า Channel คืนวันที่ 29 กรกฎาคม 2568 ไฟดับท่านผู้ชม ไฟดับนะครับ พึ่งมาพี่น้องนะครับ งุ่มเศร้ามืดกันอยู่เมื่อกี้นี่
ค่ะ
จังว่าพอตะไฟมา ควันหยังคือบ่หลงโฉงเฉงแท้สันดอก
ย่างปลาดุกค่ะ
เจและย่างปลาดุก
กับปู
ฝนยังตกอยู่เด้อพี่น้องเด้อ นะครับ ฝนยังตกอยู่
อ่ะ เจ๊ว่า โอ้ สนุก
สวัสดีเจลอตเตอรี่พี่น้อง
สวัสดีค่ะ
นะครับ สวัสดียามมืดคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ พ้อกันตอนมืดตอนค่ำคือเก่า งุ่มเศร้ากันอยู่เมื่อกี้นี่ เบิ่งพี่น้อง จุดเทียนจุดหยังกันอยู่ ไฟดับ นึกว่าจะบ่มาง่ายนะเจเนาะ
ค่ะ
ใครแน่อยู่ มาง่าย
มาง่าย
ฝนตกไหมพี่น้อง นี่ฝนก็ยังตกอยู่
ตำบักหุ่งตัวหิวข้าวเอ้าแหม่
เจแล้วจะลุยตำบักหุ่งแล้ว
ตำบักหุ่ง
โอ้ เมนูเด็ด เมนูเด็ดอยู่ด้วยมื้อนี่ ย่างปลาดุกพี่น้อง
แม่น
ย่างปลาดุกพุ้นน่ะ เจ มีกีอีกกับปูน้ำพี่น้อง
แม่น
ปูนานะครับ กีปูนาน้ำท่านผู้ชม นึกถึงสมัยตะกี้เนาะ ฝนตกลิ้นหาเก็บหาเก็บปูกามโคงเมื่อกี้
แม่น
เอานะครับท่านผู้ชม คืนนี้นะครับ บ่าวเฒ่าจะพา FC พาท่านผู้ชมครับมารับชมนะครับผม พี่ชายร้อยเอ็ดนะครับ ย้ำโค้งสุดท้ายนะครับ เลขลับพี่ชายร้อยเอ็ดนะ เพิ่นให้มาแล้วนะครับ และคืนนี้นะครับเพิ่นว่าชุดล่างอย่างเดียวนะครับ งวดวันที่ 1 สิงหาคม 2568 นะครับ ชุดล่างอย่างเดียวเด้อพี่น้องเด้อ เลขเด่นเลขวิ่งเพิ่นไปบนสองงวดแล้วพี่น้อง เอา FC ก็ถามมานะ เพิ่นว่าคืนนี้ละนะครับ จังไปชมไปฟังนำกัน หลักก็จะย้ำให้นำนะครับ ชุดลับมีที่มานะครับท่านผู้ชม อุ้ย บรีล่อบ่หยังเจเล่า สาวอย่างเดียว จ้วงอย่างเดียว พูดนะ แม่ค้าเก่า
บ้านเฮาดิ บ่าวเฒ่า บ่เผ็ดดอก มื้อนั้นมันเผ็ด บ่าวเฒ่าจ่มว่าเผ็ด
อุ้ย หอมพี่น้องหอม
สงสัยสิบ่นัวล่ะ
ส้มตำพี่น้อง ส้มตำครับ ปลาดุกย่างครับ บรรยากาศฝนตกพี่น้อง ช่วงค่ำนี่ฝนตกแฮงคัก แต่ว่านี่ก็เริ่มลิ่นๆแล้ว ไฟดับก็พึ่งมาพี่น้องนะครับ ไฟดับพึ่งมานะครับ ทางวายุคืนนี้จะมาง่ายบ่เนาะ ไฟดับนี่ พากันจุดเทียนจุดหยังอยู่ ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งจักหน่อยพี่น้อง มื้อนี้นึกว่าฝนจะบ่ตกไหมเจ๊ ตอนเช้านี่มันแดดไหม ตอนเช้านี่แดดพี่น้อง ออกจากบ้านแดด แต่ว่าพอตะบ่ายมานี่มืดขึ้นมา ไปทางอุดรก็ตกแฮงคัก ทั้งลมทั้งฝน เอา ยังบ่นัว ยังบ่ถูกใจบ่เจ๊
อีกจักหน่อยก่อน
อีกจักหน่อยว่าซั่น เอา บ่จัด บ่จัด เติมเจ๊ พุ่นนะ นึกว่าควันหยังสนอกพี่น้อง
เอาบ่แม่นไหม้
บ่ไหม้นะครับ ไฟอ่อนๆ ย่างไฟอ่อนๆ พุ่นนะพี่น้อง จักหน่อยก็เหลืองหอมนะครับ กินกับส้มตำพี่น้อง เข้ากันกับบรรยากาศฝนตกริน
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วบ่เจ๊ อ้าว บาดนี่ มาเด้อพี่น้องเด้อ แม่ค้าเก่าเจ๊ลอตเตอรี่ ส้มตำ เบิ่งพี่น้อง สีสัน
อันนี้บักพริกบ้านเฮา
เออ หอมหอม
กอกก็มีเด้
ใส่บักกอก บักกอกฟิตไว้เด้อพี่น้องเด้อ
ไว้ ปูกับฟิต
ปูกับฟิต
นี่ค่ะ อันเอานั่นเด้ อันหน่อไม้อันนั้น
อันนี้หน่อไม้ไล่พี่น้อง
หน่อไม้ไล่
กินกับหน่อไม้ไล่นี่ซื้อมา หน่อไม้ไล่ กับนี่ละ กับปลาดุกย่าง เอาท่านผู้ชมถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ นะครับผม จังไปชมไปฟังนำกัน พี่ชายร้อยเอ็ดย้ำโค้งสุดท้ายนะครับ ลับมีที่มา แล้วก็ชุดล่างของพี่ชายร้อยเอ็ด งวดวันที่ 1 สิงหาคม 2568 ท่านผู้ชม กับบรรยากาศฝนตกนะครับ ครัวจืนพี่น้อง
จืน
ครัวจืน จืนคือแฉะเด้อพี่น้องเด้อ ช่วงหน้าฝนนี่ครัวเจจืนแน่
จืนแฉะ
สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดี FC แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่า Channel คืนวันที่ 29 กรกฎาคม 2568 ฝนตกดีครับท่านผู้ชมนะครับ ออกเดินทางไปตั้งแต่เช้าฟ้าแจ้งจ่างป่าง ก็นึกว่าจะบ่มีฝนนะครับ ไปทางอุดร ช่วงบ่ายมามืดครึ้ม ฝนยังแฮง กลับมาบ้านตกยังแฮงพี่น้องนะครับ ไฟดับนะครับ นึกว่าไฟจะบ่มาพี่น้องนะครับ ใครอยู่ดับบ่โดนนะครับผม คืนนี้นะครับ จะพา FC พาท่านผู้ชมครับ มารับชมนะครับ พี่ชายร้อยเอ็ดนะครับ ชุดล่างเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เลขเด่นเลขวิ่งเพิ่นตัวเดียวนะครับ แต่ว่าไปบนสองงวดแล้วนะครับ FC ก็รอกระถามกันมานะครับ คืนนี้ท่านผู้ชมเวลาตอนนี้ก็ประมาณ 2 ทุ่มครึ่งนะครับ บ่าวเฒ่าจะลงให้เช้าวันที่ 30 กรกฎาคม 2568 เด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าคืนนี้นะครับมันดึกนะครับ FC อาจจะพักผ่อนนะครับ จะให้พี่ชายร้อยเอ็ดย้ำนะครับ เลขลับมีที่มาเพิ่นนำเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นให้แล้วนะครับ งวดวันที่ 1 สิงหาคม 2568 เอามาฟังมาชมนำกันครับ สวัสดีครับพี่ชายร้อยเอ็ดครับ
ครับ สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าครับ
ครับ สบายดีนะครับเนาะ
ครับ สบายดีครับ
เป็นจังใดทางพุ้นฝนตกดีคือกันบ่
อ๋อ ก็ตกปล่อยๆ อยู่ครับ
ตกปล่อยๆ บ่ปานใดเนาะครับเนาะ ทางนี้
ครับผม
ทางนี้ตกแฮงอยู่ ตกสองสามมื้อแล้วพี่น้องนะครับผม เอานะครับ ชุดล่างนะครับผม
ครับผมครับ
ชุดล่างพี่ชายร้อยเอ็ดนะครับงวดที่ผ่านมาเพิ่นให้วิ่งล่าง4เม็ดเดียวพี่น้องนะครับ4ไปบน นะครับ ตาเหล็กเด่นเหล็กวิ่งเพิ่นตัวเดียว งวดก้อนให้ตัวไหนงวดก้อนให้3บ่
3ครับ
3ก็ไปบนเนาะ
ไปบนอีก
เอาพี่น้อง งวดนี้เป็นล่างคือเก่าบ่หรือจังได
ไอ้งวดนี้เป็นล่างคือเก่าครับ
ล่างคือเก่าพี่น้องนะครับ เอานะครับพี่ชายร้อยเอ็ดนะครับชุดล่างอย่างชุดล่างนะพี่น้องเด้อ1
ครับผม
สิงหาคม68งวดนี้ได้ตัวไหนครับผม
1ครับเด่น1ครับ
วิ่งล่าง
1
ผู้ใดอยาก ติดบนก็ได้ได้พี่น้องเด้อนะครับเพราะว่าเลขเด่นเลขวิ่งตัวเดียวนะครับ วิ่งล่าง1นะครับเลขวิ่งเป็นเม็ดเดียว ครับจับคู่มีตัวใดครับผม
15 16 19ครับ
เอ้า15 16 19โอ้
ครับผม
ชนกับชุดล่องของไอชุดลับมีที่มาหรือตัวนี้ครับผม
ครับผมมาตรงกันเลยครับ
1 15 16 19 3คู่
ครับผม
ล่างเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าพี่น้องอย่าลืมกันบนไว้นำนะครับ ตัวเน้นตัวไหนครับผมตัวเน้นตัวเด่น
15ครับ
โอ้ เน้นที่15
ครับผม
เน้นที่15
ครับ
16 19เป็นตัวกันตัวร่อง
เป็นตัวกันตัวรองครับ
อันนี้ชุด ล่างอย่างเดียวอันนี้เป็นสูตรของพี่ชายร้อยเอ็ดได้พี่น้องเด้อ นะครับ เลขเด่นเลขวิ่งเพิ่นก็เดินดีอยู่พี่น้องแต่ว่ามาสองงวดสองงวดนี่ สองงวดที่ผ่านมานี่พันไปบน งวดนี้จะบ่ขึ้นบนอีกบ่งวดนี้หรือจังใด
มาล่างหนา ครับ
เป็นสูตรล่างเพิ่นว่ามาล่างพี่น้องนะครับตาผู้ใดอยาก
ครับ ครับผม
ติดบนก็เอานะครับเพราะว่าตัวเดียว เอาให้พี่ชายย้ำนะครับย้ำชุดลับมีที่มานะครับผมที่ให้ FC ลงให้ FC ไปแล้วครับย้ำให้เพื่อนนะครับผม ที่เพิ่นเด่นมากตัวไหน
อ๋อ156ครับ
อันนี้ชุดลับนะพี่น้อง ลับพี่ชายร้อยเอ็ดลับมีที่มา156ตัวเน้น
ตัวเน้นครับ
ครับ ตัวร่อง
ตัวรอง159ครับ
ตัวรอง159นะครับ
ครับ
ตัวที่เพิ่นตัดให้
ตัดสองตัว
ครับ
56 59ครับ
เน้นเม็ดเดียวตัวไหนครับ
เน้น56ครับ
ครับผมตัวร่องเพิ่นตัวไหน
ตัวรอง 59 ครับ
เน้น 56 ตัวรอง 59 ตัวกันที่ว่าตรง ครับ ที่ว่าบ่าวเฒ่าว่าตรงกัน มีตัวใดนะครับ
15 16 19 ครับ
นี่พี่น้องนะครับ 15 16 19 ชนกับชุดล่างนะครับ พี่ชายร้อยเอ็ด ตรงกันก็ดีพี่น้องนะครับ ตรงกันก็ดี จังบ่หลายตัว นะครับ เป็นแนวทางนะครับเนาะ เพราะว่าพี่ชายร้อยเอ็ดเพิ่นได้ลอตเตอรี่หลายใบเลยเด้ ได้ลอตเตอรี่หนักตัวใด ตัวใดหลายใบ
หนัก 156 ครับ 15 แล้วก็ 56 65 ครับ
เพิ่นหนักพอดีมันตรงกับชุด 156 นะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็หนัก 56 65 กับ 15 เพราะว่าชุดล่างเพิ่นเด่น 15 เพิ่นได้ 15 พี่น้อง เพิ่นก็เลยเอาลอตเตอรี่ไว้หลาย เอามาชมมาเบิ่งนำกันนะครับผม นะครับ พี่ชายร้อยเอ็ดงวดที่ผ่านมานะครับ เลขเด่นเลขวิ่ง 4 นะครับ ให้ล่างไปบนเด้อพี่น้องเด้อนะครับ งวดก่อน 3 ก็ไปบน เอา งวดนี้ได้มาแล้วนะครับท่านผู้ชม ได้มาแล้วนะครับ พี่ชายร้อยเอ็ด 1 สิงหาคม 2568 อันนี้ชุดล่างอย่างเดียวนะครับ ผู้ใดอยากกันบนได้ก็ได้นะครับพี่น้อง เม็ดเดียวครับ วิ่งล่าง 1 นะครับ 15 16 19 ท่านผู้ชมนะครับ เป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อ ถ้ามักถ้าชอบถูกใจตรงใจ ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่นะครับ 15 16 19 เน้นคักๆ คือ 15 แม่นบ่ครับ
อ๋อ แม่นครับ แม่นครับ
ได้ลอตเตอรี่จักใบแล้ว 15 เนี่ย
โอ้ ได้หลายใบอยู่ครับ
ได้หลายใบ
ครบชุดเลยครับผม
เพราะว่ามันตรงกันกับชุดลับมีที่มาพี่น้อง นี่ครับ
ครับ
พี่ชายร้อยเอ็ดนะครับ วิ่งล่าง 1 นะครับ 15 16 19 เน้นที่ 15 เอาท่านผู้ชม แล้วก็อันนี้นะครับ ย้ำนะครับ ย้ำชุดลับมีที่มาตรงกันพี่น้องนี่ เอาให้เอฟซีเพิ่นนี่ครับ นะครับ ลับมีที่มาพี่ชายร้อยเอ็ดนะครับ โอ้ ครับ ช่วงแรกพี่น้องเข้าสี่ห้างวดติดเด้อพี่น้องเด้อ ช่วงหลังกะหลุดแน่นะพี่น้องเนาะ แต่ว่าช่วงแรก โอ้ สี่ห้างวดติดเลยนะครับ เอาพี่น้องนะครับ ลับพี่ชายร้อยเอ็ด ลับมีที่มานะครับ 1 สิงหาคม 2568 ย้ำให้นำ 156 ตัวเน้นนะครับ 159 ตัวรองนะครับ เน้นเม็ดเดียวคือ 56 ตัวรองคือ 59 ตัวกันนี่ครับ ตรงกัน 15 16 19 ตรงกับชุดล่างพี่ชายร้อยเอ็ดนะครับ พี่ชายร้อยเอ็ดเพิ่นเน้นลอตเตอรี่นี่ครับ 156 56 กับ 1551 นะครับ 56 65 51 15 ตัวที่เพิ่นเน้นนะครับ แคปหน้าจอได้อพี่น้องเด้อนะครับ แคปหน้าจออันนี้ เอา หาผู้ใดอยากได้นี่ชุดนี้นะครับ นะ เพิ่นเน้นคักๆ คือ 156 พี่น้อง ตรงกัน 15 16 19 แคปหน้าจอท่านผู้ชม ท่านผู้ชมนะครับผม พี่ชายร้อยเอ็ดเพิ่นก็ว่าได้ลอตเตอรี่ไว้แล้ว เป็นยังไงครับงวดนี้ มั่นใจคือเก่า
มั่นใจครับ ว่ามั่นใจครับ
<laughs> เอานะครับ ก็ถือว่ามาตรงกันเนาะ พี่ชายร้อยเอ็ดเนาะ
โอ้ แม่นครับ
15 16 19 นี่ชนกันพี่น้องนะครับ ตรงกัน ตรงกันกับชุดลับมีที่มา แต่ว่าเพิ่นเลขเด่นเลขวิ่งนะครับ 1 ตัวเดียว ถ้าบ่มักตัวที่เพิ่นจับให้เนี่ย หาตัวมาใส่ได้อพี่น้องเด้อ หาตัวมาใส่หนึ่งนะครับท่านผู้ชม เอา งวดนี้นะครับท่านผู้ชม หาโชคหาหมานเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวเฒ่าก็จะรบกวนส่ำนี้แหละครับ พี่ชายร้อยเอ็ดครับ
อ๋อ ครับผมครับ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณพี่ชายร้อยเอ็ดท่านผู้ชมนะครับ ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ให้เฮงๆ เด้อ งวดนี้พาเอฟซีเฮงๆ โชคหมาน
ครับผม
ครับ
สาธุเด้อครับเด้อ
ครับ ขอบคุณครับ
ครับผม ครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ นะครับท่านผู้ชม บ่าวเฒ่าขอบคุณนะครับ ขอบคุณพี่ชายร้อยเอ็ดนะครับผม ขอบคุณทุกเซียนทุกอาจารย์ทุกปู่ที่เพิ่นให้แนวทางมานะครับ แนวทางเลขคำนวณแน่ เลขธูปเลขฝันท่านผู้ชม ถ้ามักถ้าชอบถูกใจตรงใจจั่งไปหาหยิบจับลอตเตอรี่พี่น้องนะครับ บ่มักบ่ชอบเบิ่งซื่อๆ นะครับ เพิ่นก็ได้ลอตเตอรี่ไว้หลายแล้ว เพิ่นว่าเน้นนะครับ ชุดลับมีที่มา 156 นะครับ ตัวรอง 159 นะครับ เน้นคักๆ คือ 56 รอง 59 ตัวกัน 15 16 19 ชนกับชุดล่าง วิ่งล่างเม็ดเดียว 1 นะครับ อันนี้เป็นสูตรของเพิ่น สูตรล่างของพี่ชายร้อยเอ็ด วิ่งล่าง 1 15 16 19 ชนกัน เพิ่นเน้นคือ 15 เด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าชุดลับนี่เพิ่นเน้น 56 กับ 15 ก็ตรงกันที่ 15 ตัวที่เพิ่นเน้น เอานะครับ บ่าวเฒ่าขอบคุณนะครับ เอฟซีแฟนคลับทั้งช่องทุกท่านครับ ขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่ป้าน้าอาสู่ผู้สู่คนนะครับ ขอให้ทุกท่านนะครับ สุขภาพแข็งแรง พ่อใหญ่แม่ใหญ่แล้วก็ทุกๆ ท่านครับ อายุมั่นขวัญยืน ให้โชคให้หมาน ให้เฮงๆ ให้ร่ำให้รวยเด้อพี่น้องเด้อนะครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ แอดมินบ่าวเฒ่า สวัสดีครับ